รู้ไหมครับทำไมคุณถึงไม่มีพลัง บางครั้งที่คุณประสบความล้มเหลวกับอะไรบางอย่าง บางครั้งคุณทำอะไรไม่ประสบความสำเร็จ ทำไมคุณจึงรู้สึกว่าพลังมันถดถอยและคุณไม่มีพลัง เหตุผลข้อเดียวครับที่ทำให้คุณเป็นอย่างนั้นก็คือ คุณไปนิยามมันเองว่าสิ่งนั้นมันคือความล้มเหลว เมื่อคุณคิดแบบนี้ครับ มันจึงทำให้คุณรู้สึกว่าพลังคุณมันถดถอยลงไป และสิ่งนี้เองที่มันทำให้ชีวิตของคุณเหมือนย่ำอยู่กับที่ตลอดเวลาทำให้พลังใจของคุณไม่มีที่จะดำเนินชีวิต แล้วก็จะทำอะไรดีๆต่อไป และสิ่งหนึ่งครับที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้ก็คือ ระบบของการศึกษา เพราะว่าครับทุกคนถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆแล้วว่า คุณจะต้องกากบาทในข้อที่ถูกเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็น A B C D หรือว่ากขคง คุณต้องกากบาทข้อที่ถูกต้อง ถ้าคุณกาไปในข้อที่ผิด นั่นคือคุณล้มเหลว ชีวิตของคุณจึงถูกกากบาทเอาไว้ว่าคุณจะต้องดำเนินทางดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้องเท่านั้น แต่ในโลกของความเป็นจริงครับ ในโลกของธุรกิจ ทุกสิ่งทุกอย่างคือการลองด้วยความสนุก เมื่อเมื่อคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างครับ ลองมันทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสนุก ถ้าได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เมื่อคุณคิดแบบนี้ครับ คุณจะมีพลังใจมากขึ้นในการจะทำอะไรบางอย่าง และชีวิตของคุณจะประสบความสำเร็จมากขึ้น โทมัส เอดิสันครับ เขาสนุกทุกครั้งกับ หนึ่งหมื่น วิธีที่เขาค้นพบ แต่ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าวันนี้คุณอยากจะมีพลังใจในชีวิต คุณจงกล้าที่จะลอง ลองผิดลองถูก เพราะบนโลกใบนี้ครับ การลองมันคือหนทางแห่งความสำเร็จทางเดียว ไม่มีทางลัดครับ